ยาเสพติดที่บ้านเยอะมาก
เขตชุมชนประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ครับครับ ไหนๆก็จะหามาให้ลูกกินแต่ละวันไหนๆก็สังคมสิ่งแวดล้อมที่บ้าน
ด้วย
ครับ ดีว่าเราสองคนสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันหลักๆก็คือลูกต้องมีการศึกษา
ทำไมถึงคิดว่าการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญ
การศึกษามันพัฒนาคนคนถ้าไม่ได้รับการศึกษาแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีการพัฒนาเขาจะอยู่แค่ไหนแค่นั้นแต่การศึกษาของเขาเนี่ยเขาจะโตไปตามการศึกษาความรู้เขาจะมีเขาจะพัฒนาตัวของเขาพอดีผมมีพื้นการชกมวย ผมก็มาถางหญ้าเอากระสอบทรายแขวนเด็กๆต้องอยู่ตรงนี้มีกิจกรรมไม่งั้นมันจะไป เวลาที่ไม่เป็นประโยชน์ กลับจากโรงเรียนมาก็เด็กมาอยู่ที่บ้าน4 โมงเย็นต้องซ้อมมวยทีนี้ไอ้ตรงซ้อมมวยเนี่ยผมก็มองว่าไม่ได้ไปหวังแชมป์ไม่ได้หวังอะไรนะ คือให้แกมีกิจกรรมแล้วก็ไม่ไปเหลวไหลที่ไหน
ไม่ออกไปยุ่งกับเด็กในชุมชน
ครับครับ ทีนี้พอต่อยไปเนี่ยมันต่อยอด พอเราได้ค่าตัวมาสมมติว่าสัก300เนี่ย จากเราเนี่ยเก็บเศษเหล็กขายท่อนหนึ่งเนี่ยเฮ้ยถ้าต่อยมวยได้เรียนหนังสือ ผมบอกเอ้าใครอยากจะเรียนหนังสือเอาเล่นกีฬานี้ผมก็เป็นคนคอยดูว่าไอ้โรงเรียนนั้นสนับสนุนกีฬาโรงเรียนนี้สนับสนุนกีฬาก็สองคนแม่ครับบางทีไปคนละที่ไปประชุมผู้ปกครองเพราะเราลูกหลายคนก็เลยได้สิทธิทางที่ว่าการศึกษาแล้วเราได้ทางกีฬาไปช่วยด้วย
โครงการช้างเผือก
ครับครับ
นะฮะสำคัญมากให้เล่นกีฬาเพื่อที่จะเข้าโรงเรียนเพื่อจะได้มีการศึกษาในโครงการช้างเผือก ซึ่งก็ทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในโครงการช้างเผือกแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดได้ดีอันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของคุณพ่อนะฮะที่ว่าจะเลี้ยงลูกให้ได้ดีให้ได้ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็ประสบความสำเร็จจนกระทั่งทุกวันนี้
คือคุณพ่อเนี่ยเวลาที่เจอความลำบากใช่ไหมครับเขาก็เลือกที่จะเอาวิกฤตความลำบากตรงนั้นนะถ่ายทอดให้ลูกได้รับรู้ว่านี่คือความอดทนที่เราต้องเจอนี่คือความลำบากชีวิตของเราไม่มีใครสบายตั้งแต่แรกเพราะว่าต้นทุนเราไม่มี พ่อจะเอาเหตุการณ์ความลำบากในแต่ละช่วงไทม์ไลน์ใส่ไปให้ลูกครับเป็นการเสริมความแข็งแกร่ง และสิ่งที่พ่อแสดงให้เห็นคือเฮ้ยกูเป็นพ่อมึงกูไม่ทิ้ง กูเป็นแม่มึงกูยังอยู่กับมึงอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ลูกๆมีความแข็งแกร่งแล้วก็พร้อมที่จะฝากชีวิตให้กับคุณพ่อคุณพ่อจัดการได้เลยเพราะเราเชื่อมั่นเชื่อใจความลำบากความลำเค็ญทุกอย่างครับคุณพ่อเปลี่ยนวิกฤตตรงนี้มาเป็นการถ่ายทอดด้วยคำพูดสอนลูกๆให้เห็นถึงภาพเนี่ยเราไม่มีใครนะเราต้องสามัคคีกันสิ่งนี้ครับที่ผมมองว่าเป็นสิ่งสำคัญที่คุณพ่อกับคุณแม่ถ่ายทอดให้ลูกๆเวลาเจอปัญหาเจอวิกฤตเจอความลำบากพ่อจะบอกเสมอว่านี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอถ้าใครอยากสบายต้องผ่านจุดตรงนี้ให้ได้ มันถูกทำซ้ำๆครับลูกโดนปลูกฝังซ้ำๆโดนอัดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็นเกราะป้องกัน
ครับเรายากจน ไม่มีวุฒิการศึกษาคุณพ่อเห็นครับเพราะคุณพ่อเรียนจบแค่ป.6 และอยากจะเรียนต่อม.3 แต่เรียนไม่ได้เพราะคุณปู่ไม่ให้เรียนให้มาช่วยเลี้ยงวัว พ่อเห็นแล้วครับว่าตัวเองขาดโอกาสตรงนี้อยากจะทดแทนโอกาสที่ตัวเองไม่ได้ให้ลูกๆพ่อพูดกับผมเสมอครับเวลาเห็นเครื่องบินบินผ่าน
ลูกๆ
บอกชีวิตกูไม่มีโอกาสหรอกขึ้นเครื่องบินแต่กูจะให้พวกมึงได้มีโอกาส ผมในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่โตสุดนะครับ ผมสามารถที่จะ เสียสละตัวเอง ทำงานช่วยพ่อตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้แต่พ่อไม่พูดสักคำแม่ไม่พูดสักคำเรื่องนี้เพราะคุณพ่อคุณแม่เห็นความสำคัญในเรื่องของการศึกษาครับถ้าการศึกษามันเข้าถึงเราเนี่ยโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานโอกาสในเรื่องของการขยับฐานะความเป็นอยู่ขึ้นมามันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นมา เนี่ยสิ่งนะครับที่คุณพ่อพยายามถ่ายทอดให้ลูกๆแล้วก็ซึมซับกันมาครับ
เป็น
พ่อ
วิสัยครับ
แต่พ่อมีปัญหาไหมเด็กๆน่ะ <coughs> ตอนเขาเด็กๆน่ะมันต้องมีมาการกินการอยู่การไปโรงเรียนเห็นเพื่อนกินแล้วอยากกินอุ้ยรถไอติมมาพ่ออยากกินไอติม
ถามแม่
พ่อกับแม่จัดการยังไงคะ
ก็หลอกต้มไอติมกินไม่ได้นะ
ทำไมแม่
เขาใส่หมู
ไอติมใส่หมู
เราเป็นอิสระ
เจ้าไหนแม่
ทุกเจ้าที่เข้ามา ทุกเจ้าที่เข้ามาขายในณเวลาตอนนู้นน่ะ
แม่ก็คือใช้วิธีเพราะที่จะถามว่าตอนนี้ลูกก็6 ขวบก็รู้เรื่อง
ใช่
แล้วมันเรียกทุกคันที่เข้าซอยแม่นะ
ใช่
ก็ต้องซื้อก็เลยบอกอุ้ยแล้วแม่มีลูกเยอะขนาดนั้นตอนนั้นเขาคงก็มีความอยากอะไอติมเอยอะไร แม่บอกเขาว่าอะไรไอติมใส่หมู
ไอติมเขาใส่หมูนะ
เอากินไม่ได้แล้วไอติมใส่หมู
แต่พอได้ยินกิ้ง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 เอาแล้วเราก็บางทีจะเรียกลูกหลบไปหลังบ้านมั่งตรงครัวมั่งอะไรอย่างเงี้ย ไปหลอกต้มคุยนั่นคุยนี่ให้เพลิดเพลินพอไอติมออกไปไม่มีเสียงกิ่งอะเอาเขาไปแล้วก็คือเขาไปเลย
ใครโดนใครโดนใครโดนในนี้ใครโดนไอติมใส่หมูใคร ช่วงล่างช่วงล่าง <laughs> ช่วงล่างใครจำได้มั่งไอด้าจำได้ไหม
หนูไม่ทันนะต้อง
ไม่ทัน
ก็เคยค่ะเพราะนั้นคือแบบมันตอนนั้นเราเด็กกำลังโตค่ะอยากได้อยากกินอยากอะไรอย่างเงี้ยมีรถไอติมผ่าน อยากซื้อไอติมมาไอติมมา กินไม่ได้หรอกเจ้านี้มันเขามีหมู
อ๋อ
ตอนนั้นหนูก็เชื่อว่าไอติมมีหมูตอนนั้นหนูก็ไม่กินไอติมไปพักหนึ่ง
ไอติมมันมีหมู
พอโตระดับนึงอ๋อแม่โกหกด้วย
แล้วเราเอาไปรู้เอาตอนไหนว่าไอติมจริงๆแล้วไม่มีหมู
เหมือนตอนเราไปคุยกับเพื่อนค่ะโอ้ยกินไอติมได้ไงมันมีหมูนะ
เฮ้ย
อย่างเงี้ยค่ะแล้ว ไม่มีนะหนูก็แบบหนูก็ยังแข็งสู้ว่าแบบมีหมูแม่เราบอกมีหมูอะอะไรเงี้ย
ไอติม
เหมือนเราโตขึ้นมาแบบหนูไม่จำไม่ได้ว่าตอนเมื่อไหร่แต่ว่ามันก็เริ่มรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกแม่ไม่มีตังค์เงี้ย
ก็เป็นเขาเรียกกุศโลบาย
ใช่
เป็นกุศโลบายนะฮะที่ เกี่ยวเรื่องความเชื่อ แล้วหายังไงหามื้อ
มื้อต่อมื้อ
มื้อต่อมื้อเนี่ยเมื่อเช้ากินยังไม่รู้เลยว่าตอนเที่ยงจะกินอะไร
ไม่ใช่เมื่อเช้าไอ้ข้าวเช้าไปกินตอน3 ทุ่ม
โอ้ย
มื้อเดียว
มื้อเดียว
แล้วก็นอนเลย
แล้วก็น่ะประมาณนั้นน่ะนอนเลยเพราะว่ามันหมดที่หาที่พึ่งแล้วน่ะมันก็ได้มาแหละแต่ว่าได้มานิดๆหน่อยได้บางทีได้ตังค์ที่20 บาท20 บาทมาก็ต้องมาประคองเพื่อจะเน้นก่อนเลยคือข้าวสาร ได้ไปซื้อโลนึงมั่งโลครึ่งมั่งแล้วแต่
ซื้อเสร็จไม่ใช่ซื้อแล้วมาหุงเป็นข้าวสวยนะต้องต้มข้าวต้มใส่น้ำเยอะๆพอหุงเสร็จไม่มีกับข้าวไม่มีอะไรนะตักมาคนละจานกันคนละจานนะลูก10 กว่าคนนั่งทานกันนะเราก็แม่ยังไม่ได้ทานนั่งมองหน้ากันเดี๋ยวเหลือก็เป็นของเรา ปรากฏว่าไม่เหลือเลย
ไม่มีเหลือแน่นอนอยู่แล้ว
น้ำข้าวครับแม่ก็ดงน้ำข้าวเพื่อที่จะมาให้น้องคนเล็กทานแทนนมด้วย อันนี้คือความลำบากตอนนั้นครับที่ผมเห็นนะ
พี่โตจะจำได้เวลาซักผ้าเนี่ยซักทีกี่กะละมัง
3 กะละมังกะละมังน้ำแฟบกะละมังน้ำแช่แล้วก็กะละมังน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาปรับผ้านุ่มก็แทบจะไม่ได้รสได้ลิ้มเลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะเพราะความที่เราจนแย่เนี่ย แฟบเปียงยังซื้อห่อละ3 บาทแล้วมันก่อนๆเนี่ย3 บาท 5 บาท แต่ก็ซักเป็นกะละมังเนี่ยต่อยมวยได้เลยอ่ะแบบมันจะมีแปรงอ่ะ แปรงแล้วก็จะเป็นไม้ประมาณเท่านี้ใช้ถูถูแล้วยิ่งใส่เสื้อนักเรียนอ่ะคอมันจะดำเนี่ยเราก็ถูถูจนเอ็นขึ้น กล้ามเป็นมัดๆอ่ะ
ยอด
แล้วตากตอนตากยังไง
มันจะมีองค์ใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็ตากกางเกง
เอาแปะไปตามโอ่ง
ใช่ใช่เพราะมันจะโดนแดดด้วยแล้วก็มันจะมีต้นฝรั่งอยู่ฝรั่งก็เหมือนอย่างก็จะตายแห้งแล้วเนี่ยแล้วก็หักกิ่งปุ๊บแล้วมันกางเกงมันสามารถที่จะใส่ได้ สอดเข้าไปสอดเข้าไปเงี้ยเอาตรงเป้าสอดอ่ะมันก็จะได้หลายตัวแต่ถ้าเอาสอดไปแบบ ตะแคงหรืออะไรเนี่ยมันก็จะได้น้อยถ้าตรงเป้าสอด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 มันก็พอได้หลายตัว
โอ้โห ตากตามต้นไม้ไอเดียดีเนาะตากโอ่งเนี่ย
เราคงมีไม่ถึงอยู่แล้ว
ไม่แต่ตากกับโอ่งเนาะแปะกับโอ่งนี่มันแห้งเร็วนะ
แห้งเร็ว
แห้งเร็วเพราะว่าโอ่งมันก็พอลาโดนแดดจัดๆเนี่ยโอ่งก็จะมีความร้อนเนี่ยมันก็กระทบทำให้เสื้อผ้าก็
แห้งเร็ว
ระมานจำได้ไหม
จำได้มีหลายช็อตเลยครับถ้าเล่านี่ยิ่งกว่า Netflix อีกครับ
ยิ่งกว่า Netflix ด้วย
ใช่ครับ
ยาวเลย
ยาวครับมีหลายซีซั่นมากเลยครับ แต่ถ้าแบบว่าเอาแบบง่ายๆสรุปง่ายๆ
ไฮไลท์
ไฮไลท์เลยเบาๆ spoil ไว้ก่อน
สปอยเลอร์นี่หน่อย
EP หน้าเรามาต่อกัน
ได้ ได้ เอาว่าไปเลยมีอะไรช็อตไหนแล้วเอา
ผมอ่ะ จะไปซ้อมฟุตบอลค่ารถก็ไม่มี แต่ต้องไปซ้อมกีฬาฟุตบอลให้กับโรงเรียนพ่อเอาแม่แรงรถอ่ะในรถอ่ะให้เราไปชั่งกิโลขายเพื่อเอาตังค์ขึ้นรถเมล์ไปซ้อมฟุตบอลครับ
สาวๆบ้าง
สามารถครับ
ก็จะเป็นในช่วงที่เวลาเรียนหนังสือเสร็จกลับมาเราจะเรียนในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะก็เลิกบ่าย 3:30กลับมาปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีมุมในเรื่องของการเล่นเหมือนเพื่อนๆหรอกค่ะกลับมาปุ๊บก็ต้องมาคอยหาเศษเหล็กขายและเพื่อที่จะหาข้าวหุง ในมื้อต่อไปคือหนูกับพี่สาวคนที่สี่ช่วงนั้นก็จะเป็น เหมือนพี่คนโตในระดับที่ดูแลน้องอะค่ะคือมันจะมีเหล็กยาวประมาณ2 เมตร3 ถึง 3 เมตรค่ะยาวมากแล้ววันนั้นคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะให้หนูกับพี่สาวเนี่ยไปขายในโรงเศษเหล็กแถวบ้านซึ่งโรงเศษเหล็กเนี่ยมันจะมีอยู่2ที่ที่แรกมันจะใกล้บ้านกับที่ที่2มันจะไปอีกประมาณ 3-4 ซอยแต่ที่ที่ไกลกว่าค่ะมันจะเหมือนให้ราคาดีกว่าซอยแรกคุณแม่เขาก็จะบอกเสมอว่าเวลาไปขายมึงเอาไปขายโรงนู้นนะไม่ต้องขายโรงนี้ ด้วยความที่เราตอนนั้นช่วงอยู่ม.2 ม.3 เป็นสาวแล้วเวลาแบกเด็กเราอยู่ท้ายพี่สาวอยู่หัวเพราะหนูจะเกี่ยงมึงอยู่หน้านะกูอยู่หลังความอายค่ะเหมือนมันเป็นสาวแล้วเดินข้างถนน รถโรงเรียนผ่านไปผ่านมาเขาก็จะมองเราแล้วเขาจะ
ไอเราก็
อะไรประมาณนั้นค่ะเราก็แบกเด็กอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดสินใจ เอาไปขายโรงแรกเถอะ เพราะถ้าโรงสองมันไกล
มันไกล
ใช่ค่ะมันไกลแล้วก็เดินไปแล้วมันอายด้วย ตัดสินใจไปโรงแรกได้เงินมาแม่ก็ถามไปขายโรงไหนโรงสองจ้า นั่นแหละค่ะก็จะเป็นความลำบากหลายๆช็อตค่ะถ้าให้เราก็อย่างที่พี่บอก หลายซีซั่นมากอันนี้ก็จะเป็นใน part ของตัวเองที่เจอมาค่ะ
ยายาครับ
ผมเองพี่สาวสองคนคนที่สามคนที่สี่เป็นผู้หญิงไง สมมติมีอะไรที่ต้องลุยเราก็ต้องหันมาที่เราแล้วก็เอาคุยเหล็กคุยอะไรออกมาแล้วพี่สาวไปจัดการ ประมาณนั้นครับเพราะว่าน้องสองคนนี้ก็ยังเล็กเราโตกว่าครับประมาณนั้นแล้วเราเป็นผู้ชายด้วยหันไปทางนี้พี่สาวก็ผู้หญิงก็ต้องเป็นเราประมาณนั้น
เหมือนเขาเป็นฝ่ายจำแนกเราเป็นฝ่ายจำหน่าย
อ๋อจำแนกกับจำหน่าย
คุณแม่ตอนที่ท้องกันเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยฮะก็แสดงว่าการคลอด คงไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม
คุณแม่คลอดง่าย
ไม่มีปัญหาเลยคลอดทุกสถานที่
เดี๋ยวคลอดทุกสถานที่
จ้ะ
เขาไปคลอดที่โรงพยาบาลแม่คลอดทุกสถานที่
คลอดกลางบ้าน
กลางบ้านอ่ะ
ติดไฟแดงแล้วก็คลอด
อ๋อคลอดบนรถ
ค่ะคลอดในรถแล้วก็คลอดในลิฟต์ ที่พนักงานพยาบาลเปหรืออะไรเขามาเอาเราไปแล้วก็นั่งบนรถเข็นน่ะมันก็คาอยู่ในลิฟต์แล้วก็มีลมเบ่งแล้วก็ปืดเลยคลอดเลย
เอาปืดเลย
จ้ะ
อ๋อนี่คือไปถึงโรงพยาบาลแล้ว
ไปถึงโรงพยาบาล
แต่ยังอยู่ในลิฟต์
แต่อยู่ในลิฟต์นั่งคล้ายๆอย่างเงี้ยนั่งบนรถ
รถเข็น
นั่นแหละ
อ๋อนั่งด้วยไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนนั่งอยู่บนรถเข็นเนี่ยแล้วก็พวดออก
16 คนแม่คลอดเองหมดเลยไหมคะ
คลอดธรรมชาติหมดเลยตั้งแต่คนโตอย่างคนที่16
อ๋อไม่มีการผ่าคลอดเลย
ไม่มีผ่าคลอดเลยเพราะว่ามันคลอดง่ายคล้ายๆลักษณะเหมือนจามก็หลุดแล้ว
เฮ้ย ฮะใช่เว้
จ้ะคลอดง่าย
ด้วยความเคยชินของคุณแม่ครับก่อนเขาจะไปโรงพยาบาลเพื่อไปคลอดนะครับเขาจะตื่นแต่เช้าทำงานบ้านทุกอย่างซักผ้าล้างถ้วยล้างจานทำกับข้าวแล้วก็ปลุกคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาลจะคลอดอันนี้คือเรื่องประจำครับเวลาคลอดน้อง
ปวดท้องไหมคะ
เจ็บเตือนเขาจะมีเตือนก่อนแล้วก็เจ็บจริงรวมแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเจ็บ
ทั้งจริงและเตือนมาไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ใช่ พอเตือนก่อนปุ๊บแล้วก็พร้อมที่จะคลอดเลยอ่ะไม่เกินครึ่งชั่วโมง
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ